ปีนี้บ่คือมาใหญ่ตายแม่นตัว
เฮ้ยเฮาเมื่อยเฮานั่งเป็นหมู่ตัวได้บ่
นั่งนั่งได้นั่งได้
นั่งข่าวเมื่อย
โอ
เอาเว้าซะก่อน
้ย
เว้ายังบ่แล้วเรื่องผู้บ่าวเฮ็ดจังไดเฮา
หืม
เว้าเรื่องเอาขุดขุดพร้อมขุดพร้อมเว้าพร้อมอันที่ผู้บ่าวที่สิมานะ เว้าเดี๋ยวเว้าค่าดองกันอยู่บ่
เว้า
เป็นจังได
หลายอยู่ได้เฮ้ยหลายแสนเลยเฮ้ย
เอาเขาเจ้าสิมาแต่งตัวน่ะนะ
แม่น
จักแสนเว้ากันจักแสน
700,000กว่ากับทอง10 บาทพู้นแหล้ว
ป้าดโธ่เขาสิมาแต่งตัวน่ะบ่700,000นะ
แม่นแม่น
กระทง10 บาทนะ
แม่น
อุ้ยเฮาอยากได้เด้หมอ
อยากได้ก็เฮ็ดจั่งใดเฮ้ยของเฮา
เอา ตัวหาให้เฮาบ่ได้บ่
ได้อยู่แต่ต้องผ่านเองก่อนได้เฮ้ย
ปัจจุบันจังทาน บัดที่นี่อ้าเฮาอยากได้ขะดอง700,000เฮามันสิได้อยู่บ่ขะดอง700,000นะจังเฮานี่มันสิได้บ่เอาตกเบื้องหน้าเฮาก่อนเฮาสิเป็นตาได้อยู่บ่700,000นี่
ของ ขี้ไล่จังตูน่ะบ่สิได้คือเฮาเฮ้ย
โอ้โห <laughs> โอ้ยหา
แต่ว่าเองหักยังบ่ตกลงได
เอาบ่เป็นอิหยัง
เพราะว่าเองขอเพิ่มอีกสลึงหนึ่ง
ขออิหยังสลึงเงินน่ะบ่
ทองคำ
โอ้โหทองคำอีกสลึงหนึ่งแปลว่า10 บาทสลึง
แม่น10 สลึง
บ่เต็ม 10เอา
10 บาทแล้วก็มีอีกสลึงจังสิเอาตกลง
โอ้จังสิเอา เขาเจ้ารวยบ่เว้ย
ก็สิรวยแต่ว่าเขาจะมาขอ
เขาสิขายหยังเฮ้ยมาแต่งมันคือหลายหู้หลายแยกแท้
ปานนั้น งูเดียวนี่ล่ะ
มันคือหลาย
เพื่อมันสิฮอดเฮ้ยเอ้ย
ซอกหลายแซกแท้
นี่ล่ะทำมาหากินเฮ็ดแนวใด
เป็นหยังนี่
ไส
แม่นบ่บ่แม่นอันนี้ฮอดอยู่บ่
เฮ้ยบ่แม่นงูมันตัด
ฮะ ยกลงดู
อุ้ยงูอุ้ย ตกใจหมด
<laughs> อันนี้มันหยังนี่
แม่นเพิ่นน่ะล่ะ
แม่นบ่
บ่แม่นจะฮู้หยังซั่นเฮ้ย
ว้า
ว้าย
ว
โดนคอ
หนึ่งตัว เก็บขึ้นมา เรียบร้อยเอาเลย
มันถือข้อมันเฮ้ย
ไม่เป็นหยังดอกตัวแม่
บ่แม่นซ่อนบ่เฮ้ยหมอ นึกว่ามันสิเฮ็ดเช่นเนาะเลิก
ว่าเฮ้ยเมื่อบัดนี้
เมื่อจังได
เฮ็ดหยัง
แกะแหนงหน่อไม้สักก่อน
แกะหนังหน่อยสักก่อน
โอ้ยเมื่อยเมื่อย
เมื่อยบ่นั่งนี่เฮ้ย
นั่งก็นั่ง
สอนก็บ่ได้สอน โตคือบ่ลง
ลงจังไดน้ำ
น้ำนั่น ฮะ
ลงไปปลากระตายเลยเฮ้ย
เป็นหยังน้ำบ่อาบ
แม่นมันหนาว
เอ็งแกะเป็นน้ำได้หลายเติบไปได้หมอ
หมูแกะน้ำบ่เฮ้ย
แกะน้ำ
โอ้สิแม่น
กิโลก็ได้พ่อกิน
โอ้ยแม่นอหลี
มานี่
เอาเฮ้ย
อ่ะเหลือตัวนี้ยังบ่แกะเอาตัวแกะ
โอเคเนาะ
อ่ะ
คนกิโลกับพง
น้ำมันก็ได้หลายเติบน้อย
หลาย
มื้อแรงนี่แกง
แกง
อย่าลืมเอิ้นผู้บ่าวมาซุ่มเด้อ
แมน
เฮายังข้องใจนำโตอยู่เด้สี
ว่า
อันผู้ที่สิมาแต่งโตนะเฮาอยากเห็นหน้าตาเขาเจ้าดิอัน 700,000น่ะ
คนหน้าตาดีได้เฮ้ย
ดีซ้ำใดล่ะ
ไม่ดีบ่ดีก็เฮาสิตกลงอยู่
บ่โตคือสิไปขอแล้วอีกสลึงหนึ่งนั่น
แม่น ขอเพิ่ม
โตคือบ่เอาโลด
บ่เพิ่มได้เฮ้ย
แม่นบ่ถ้าแสดงว่าสวยเนี่ยเฮาต้องเลือกได้แม่นบ่หมอ
แม่น แม่นสวยเลือกได้นะจ๊ะ
เฮาอยากได้เด้ให้เฮาก่อนเป็นหยังอันผู้700,000นี่
บ่บ่
โตจังหาเอาผู้ใหม่เฮาว่าโตงามโตต้องได้แหม
บ่ บ่บ่บ่
มันเป็นหยัง
เองเอาซะผู้นี้เองขอ
เอาตก <laughs> แต่ว่าอันมื้อแลงนี่เฮาเผาบังข้าวหลามนี่โตต้องหาไม้เฮาเด้
ผู้บ่าวบ่เฮ้ย
แม่นแต่ว่าต้องเอารอเด้
ต้องไปสืบเบิ่งก่อนเด้อ
เอามาไล่แต่ว่ามันสิมีหลายอยู่ว่าสิมามื้อแลง
หลายทั้งหลายน่ะหลายแต่ว่ามันสิถูกใจหมู่บ่เท่านั้นล่ะ
แม่นบ่
แม่นแต่ถ้าเองเลือกให้หักเอาได้เฮ้ย
โอ้ถ้าแม่นโตเรื่องให้นี่เป๊ะเลยแม่นบ่
เปี้ย
โอ้ คนงามมันก็ต้องเลือกคนหล่อเนาะเฮาสิเหมาะสมเขาเจ้าบ่เฮ้ยเขาเจ้าสิมักเฮาอยู่บ่เฮ้ย หึเขาสิมักเฮาอยู่บ่
จังว่าเด้อบาดนี่
คิดนำยาก ใส่ครีมอีหยังเขาเจ้าสิมัก
ขี้ไล่ๆจังโตนะบ่ได้ดอกเฮ้ย
ใช้เบิ่งแหน่ หน้านี่ใส่ครีมหยัง
ครีมล็อก
<laughs> ครีมดำแดง
ครีมดำแดง
โอ้แสดงว่าเฮาต้องเฮ็ดผมทรงนี้แม่นบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่นโอ้ยพวกกูยังบ่สะอยู่เฮ้ยเพื่อน
โอ้
หางมา
หางมาหรือหางหมา
หางหมาก็ว่าแม่น
สิต้องเฮ็ดทรงนี้แม่นบ่ อัน
ตัวต้องเฮ็ดแบบทรงนี้คือจังเฮาตัวจะสิได้ค่าสินสอด
โอ้แสดงว่าเฮาต้องไปหาสูตรอันงูอันการป้องนี่บ่
แม่น
บ้งกะเล่นได้นี่
บ่งก็เล่นบ่เฮ้ยเองเสือว่างูการป้องได้นี่
โอ้หา บ้งกะเล่นเดี๋ยวอันนี้ตัวหามาให้เฮาสูตรหนึง
บ่แม่น
ฮะ
งูตีนสินค้า
บ่ <laughs> ตัวหามาให้เฮาสูตรหนึงเด้อมื้อแลงเด้อ
อยากใส่คือกันบ่เฮ้ย
อยากใส่คือกัน เฮาก็อยากได้ค่าดองคือตูเนาะ
ฟ้าวแกะเร็วเร็วๆได้เฮ้ย
เฝ้าแกะอันแสดงว่าตัวสีอันโทรศัพท์
นัดผู้บ่าว
อ๋อโทษนัดบ่
แม่น
โทษนัดผู้บ่าว
เปิด
อีหยัง อีหยัง
แกงใส่หน่อไม้หอม
มื้อแลงแกงให้ผู้บ่าวกินบ่
แม่น
แกงมื้อแลง
น้อ
อู้คืออยู่ เฮาสิเอาบักรอๆกว่าหมู่นั่นละ บักได้ขะดอง700,000น่ะมึงนั่งเต็งไปเลย เสียโจรบัดนี้ละ
ของเองเฮ้ยของเอง ผู้นั่นของเองได้หมู่นั่นบ่ได้ดอก
อันนี้มันเข้ไผเข้มันโว้ย
แล้วแต่
แสดงว่าความงามเฮาบ่ได้แม่นบ่นี่
แม่น
มั่นใจคัก
ถ้าคนสวยอย่างนี้นะนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้ คนงาม
ไปเบิด
อยากฟังลีลาวดีเด้จักหน่อย
ลีลาวดีมีแต่อะไรนำแต่หลวงพี่เลวัน
ยิ้มใส่กล้องนะ <laughs> ยิ้มใส่กล้องแน่
ยิ้มหลายเขาเห็นความงาม
ยังเขาเจ้าละมาหลายคนเนาะ
แม่น
ไปเฮ้ยเมื่อ
ไปเฮ้ยเมื่อ
เมื่อยล่ะ
เมื่อหาแกงหน่อไม้กินเฮ้ย
แกงหน่อไม้กินแกงเที่ยงเนาะ
แม่น
ผู้บ่าวหากินไหม
แม่น
ไป
ไป